สวัสดีครับ เอฟ ซี และเพื่อนๆที่รักทุกท่านผมบ่าวลีนะครับจากช่องบ่าวลีทีวี จะนำเสนออีกหนึ่งสูตรนะครับ สูตรวิ่งบนสองตัวมาตัวนะครับ มาดูครับ หนึ่งสิงหาคมหกเจ็ดงวดที่ออกสี่ศูนย์เจ็ด สี่สี่ สี่ศูนย์เจ็ดศูนย์สี่หนึ่งนะสี่ศูนย์เจ็ดศูนย์สี่หนึ่ง เอาหลักแสนครับ กับหลักสิบของรางวัลที่หนึ่ง นะครับเห็นนะครับ หลักแสนสี่หลักสิบก็สี่ สี่บวกสี่เป็นแปดแล้วนับเป็นแต้มหนึ่ง เป็นเก้าก็คือได้แปดกับเก้านะครับเลขที่ออกนะครับ แปดหกเจ็ดนะครับเข้ามาเข้าหลักร้อยเลยครับ นะครับ ครับ มาดูงวด ต่อไปครับงวดสิบหกสิงหาคมหกเจ็ด ออกศูนย์เก้าห้าแปดหกเจ็ด หลักแสนเป็นศูนย์ หลักสิบเป็นหกก็ได้หกครับบวกกันได้หก หกกับเจ็ดนะครับ เลขที่ออกหกศูนย์หกครับ หลักร้อย หลักหน่วย ครับ เพื่อนดูนะครับเพื่อจะนำไปประกบกับสูตรอื่น หรือของคนอื่นหรือจะของท่านเองนะครับ นำไปประกบกันได้นะครับดูหนึ่งกันยา หกเจ็ด ออกหนึ่งเก้าเก้าหกศูนย์หก หลักแสน หนึ่ง หลักสิบคือศูนย์นะครับ หนึ่งบวกศูนย์ได้หนึ่งก็หนึ่งกับสอง เลขที่ออก หกหกสองเห็นนะครับ สิบหกกันยาหกเจ็ด ออกหกศูนย์แปดหกหกสอง หลักแสนคือหก หลักสิบก็หก หกหกได้สิบสองเอาสองมาแล้วก็นับไปแต้มคือสาม ได้สองกับสามครับ จะออกอะไรนะครับรอ รอวันที่หนึ่งนะครับ ตุลาหกเจ็ดนะครับรอหนึ่งตุลาหกเจ็ด บนนะครับได้สองกับสามนะครับ หรือ จะเป็นสาม เพราะว่าอีกสูตรหนึ่งสองตัวมาตัวได้ ได้สามกับสี่นะครับ นี่ครับสูตรนี้ครับท่านมาดู นะครับที่ผมทำไว้แล้วที่นำเสนอไปแล้วนะครับ ที่ อี พี กันก่อนนะครับเห็นไหมครับ ได้ศูนย์กับหนึ่งออก หกเก้าศูนย์ได้สามกับสี่ออกห้าเก้าสามได้เก้ากับศูนย์ออกห้าศูนย์สี่ได้ห้ากับหกออกห้าศูนย์สาม ได้สองกับสามออก สามสามหกนะครับ ได้หนึ่งกับสองออกศูนย์สี่หนึ่ง นะครับได้แปดกับเก้าออกแปดหกเจ็ด ได้ศูนย์กับหนึ่ง ออก หกศูนย์หกนะศูนย์มานะครับได้ห้ากับหก มาหกหกสองครับ หกสอง แล้วก็ต่อมานะครับ ได้สามกับสี่ อ่า เห็นนะครับได้สามกับสี่ตรงกันคือเลขสาม หลังที่สูตรนี้ได้สองกับสามนะครับ อันนี้ได้สามกับสี่นะครับ นี่ก็เข้ามาเหมือนกันเข้ามาตลอดนะครับ นี่เข้ามาหลายงวดแล้วครับ ส่วนนี้ที่นำเสนอไปแล้วหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า สิบในงวดที่สิบจะมาไหมนะครับอันนี้ นำเสนอท่านไปแล้วแต่สูตรนี้ เพิ่งเข้าได้ หนึ่งสองสามสามงวดในงวดที่สี่ จะมาไหมนะครับ แต่ที่ตรงกันคือเลขสามนะครับเลขสาม นะครับ และทบทวนอีกรอบนะครับเผื่อเพื่อนๆบางคนไม่ได้ดู วิ่งล่างตัวเดียวนะครับเข้ามาตลอดนะครับ ดูครับวิ่งล่างตัวเดียว ได้ศูนย์ออกหกศูนย์ ได้สองออกสี่สอง ได้หนึ่งออกสามหนึ่ง ได้แปดออก แปดเก้า ได้หนึ่ง ออกสองหนึ่ง ได้หก ออกสี่หก ได้สองออกสองแปดนะครับ นี่ผมทำไว้นะครับ เฮงๆกันไปแล้วนะครับได้สี่ ออกนะครับเก้าสี่ ที่ผมเขียนว่ารอหนึ่งกันยานะครับ ได้สาม ก็ออกสามเจ็ดนะฮะที่ผมเขียนว่ารอนะครับ ได้สามเจ็ดครับ วันนี้ได้เจ็ด เจ็ดอะไรนะครับหนึ่งตุลามีลุ้นนะครับ วิ่งล่างตัวเดียวได้เจ็ดนะครับงวดนี้นะครับ พอท่านบางท่านไม่ได้ไม่ได้ดูนะครับ อี พี ที่ผ่านมาก็ ดูตรงนี้นะครับ วิ่งล่างตัวเดียวได้เจ็ดนะครับ จะมาไหมนะครับ ว่าอีกที นะครับ บ่าวลีแม่นก่อนหวยออกนะครับ นะครับเลขล่างนี่ก็เข้ามาติดๆนะครับ แต่ก็ซื้อได้ครึ่งราคามั่งเต็มราคามั่งนะครับบางเจ้าเขาจ่ายครึ่งเดียวเป็นเลขปิดนะครับซื้อได้แต่จ่ายครึ่งนะครับ นี่นะครับ น้องจีจี้ก็ไปซื้อ กับแม่ของน้องจีจี้ก็ไปซื้อเจ็ดสามสามเจ็ด แล้วไปเขียนบอลอปรากฏเจ้ามือไม่จ่ายเจ้ามือบอกซื้อบนไม่ได้ซื้อล่างโน่น ตีลูกเซอร์ไปโน่นนะครับเพราะฉะนั้น ท่านจะซื้อกับใครก็ ทำให้ชัดเจนนะครับแล้วก็ดูคนด้วย บางคน อ่ะ เขาก็หาเรื่องบ่ายเบี่ยงไม่จ่ายอยู่ดีถ้าคนจะไม่จ่ายนะครับ ก็ดูดูคนแล้วกันนะครับเพื่อนๆดูเจ้ามือที่เขาโอเค บริการหลังการขายอย่างเช่นหวยถูกปุ๊บ บางเจ้านะครับเขาก็ไปจ่ายเลยจ่ายถึงบ้านเลย คุณจะมีโพยไม่มีโพยก็ช่างเพราะเขาบันทึกไว้แล้วคนนี้ซื้ออันนี้คนนี้ซื้อตัวนี้ออกปุ๊บเขารู้เลยใครถูกมั่ง ก็เรียกว่าบริการหลังการขาย ซื่อตรงต่อลูกค้า ประเภทบอกไม่มีโพยไม่ให้ ไม่มีบินทำบินหายไม่จ่าย ลูกค้าเจ้ามือแบบนี้ ขายไม่ได้แล้วนะ ไม่มีคนซื้อครับไม่มีคนซื้อ นะครับไม่มีคนซื้อถือว่าไม่จริงใจต่อลูกค้า ลอตเตอรี่ไม่มีปัญหานะครับซื้อได้นะครับ งวดที่แล้วท่านท่านดูสิครับเนี่ย ผมซื้อนะครับเห็นไหม นะครับ สี่เจ็ดก็มีนะครับเจ็ดสามเจ็ดสาม แต่สามเจ็ดไม่มีนะก็มีแต่ลอตเตอรี่ให้เพื่อนไปเอาลอตเตอรี่ใต้ดินไว้มั่งแต่ก็ครึ่งราคานะครับไม่ได้เต็ม เป็นเลขปิดนะครับแต่บางเจ้าเขาก็ โอเคไม่ปิดนะครับ ซึ่งเรามารู้ทีหลังอ้าวบางเจ้าไม่ปิดบางเจ้าครึ่งเดียว นะครับซึ่งเขาก็จะบอกเลยว่าตัวนี้ปิดนะอะไรอย่างนี้นะครับ เพื่อนเพื่อนมาเล่าให้ฟังนะครับ ก็บอกเพื่อนไปว่าเอ้ยไปเอามานะวะ ลอตเตอรี่ไม่ได้ซื้อไว้ สามเจ็ด ซื้อไว้แต่เจ็ดสามนะครับ เพราะฉะนั้น ผมเอาให้ท่านดูหนึ่งเพื่อให้ท่านรู้ว่า ผมแม่นก่อนหวยออกครับไม่ใช่แม่นหลังหวยออกนะครับ โดยเฉพาะวันหวยออกก่อนเที่ยงนะครับผม จะมาบอกท่านเลยว่าบนอะไรล่างอะไร กดติดตามไว้นะครับแล้วท่านจะเฮง กับบ่าวลีครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ